สวัสดีครับผมจันปุ๋ยนะครับ วันนี้มา Review Effect MOOER นะครับสองรุ่นก็คือ Reecho นะครับ แล้วก็ Sky Verb เป็นเป็น Echo นะครับ แล้วก็ Reverb นะครับ เดี๋ยวมาดูทางฝั่งของ Echo ก่อน ก็จะมีปุ่มปรับ สาม ปุ่มมาตรฐานก็คือ Level นะครับ Time แล้วก็ Feedback นะครับ Toggle Switch สามารถเลือกโหมดได้ว่าจะเป็น Analog นะครับ เป็น Real Echo หรือว่าเป็น Tape Echo นะครับ ผมต่อเข้ากับตู้เฟสทอนะครับ สามสิบ วัตต์ถูกๆนะฮะ ต่อเข้ากับกีตาร์ Modify ทรง Strat นะฮะ เลเวลนี้เป็นปรับค่าความดังนะฮะของของ delay นะครับ ของ Echo ตัวนี้เนี่ย อันนี้จะเป็น Time หน่วงลองหน่วงนานสุดนะฮะ อันนี้เป็นตัวตามว่าจะตามกี่ตัวนะครับ ลองปรับเร็วขึ้นนะครับ ลองมาที่เป็นอนาล็อกฮะ เสียงตามมันก็จะขุ่นขึ้นเหมือนพวกอนาล็อกทั่วไปนะครับ Tape Echo นะครับอ่า Real Echo ก่อน เสียงตามมันก็จะแบบว่าเหมือนกับ ความถี่มันจะเปลี่ยนไปนะครับ เหมือนพวก Tape Echo ฮะ ผมยกตัวอย่างไม่ถูกเหมือนกันนะครับ อันนี้จะกึ่งๆระหว่างอนาล็อกกับ Tape Echo นะฮะ คือถ้าเราลากแบบ เอ่อ feedback ยาวๆมันจะเหมือนมีคอรัสนะฮะ ใช้ได้นะครับ เคมดูทางฝั่งของ Reverb บ้างนะครับ จะมีสามปุ่มก็คือ Mix นะฮะ ผสมเสียงระหว่างเสียง clean กับเสียงของ Reverb Decline นะครับ แล้วก็โทน ปรับได้เป็น Studio นะครับ Crush แล้วก็ Plate นะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ที่ Plate ก่อน Plate นี่เหมือนห้องน้ำฮะ โทนนะฮะ ปรับโทนจนสุดก่อน เหมือนแบบไซส์ของห้องน้ำขนาดใหญ่ขึ้น ลองลดโทนนะครับ เหมือนห้องน้ำเล็กๆ Decline นะครับ เหมือนผนังห้องน้ำสั้นๆ นี่เหมือนแบบว่า ห้องน้ำใหญ่มากนะฮะ เหมือนในถ้ำเลยฮะ ลองผสมแบบเต็มที่นะครับ มันจะไม่ค่อยได้ยินเสียง guitar จริงอะถ้าเปิด mix จนดังขึ้นนะฮะ ส่วนตัวเปิดพอประมาณ คือชอบเคาะฟังนะ ฟังดู อ่า ถ้ามันกล้องแบบโอเคก็ พอดีฮะ มาดูต่อมาครั้งนะครับ เหมือนห้องที่ใหญ่ขึ้นหน่อย เหมือนในฮอลล์มากกว่าครับ ก็ต้อง balance เอานะครับระหว่างปุ่มโทนกับปุ่ม decline ตัวนี้ฮะ ต่อไป สตูดิโอนะ ก็จะเล็กลงมาหน่อย เบาๆเลยนะครับ mix เอา อืม ลองใช้รวมกันนะครับ เพราะดีนะครับ ถ้าใช้ระหว่าง Echo กับเอ่อ Reverb รวมกันนะฮะ ก็ลองดูสำหรับตัวเลือกของคนที่อยากได้ ก้อน Echo ที่เสียงใช้ได้นะฮะ แล้วก็ Reverb ปรับได้หลากหลายดีครับผม ลองดูครับสำหรับ MOOER นะครับ effect ยี่ห้อนี้กำลังมาแรงนะครับส่วนราคาที่ก้อนละ สองพันสี่ร้อย บาท ติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับผม สวัสดีครับ